จ้าอันนี้น้ำพริกน้องหลาจ้ะพริกดิบมาบ้านเมื่อไรพี่นางต้องตำไว้รอเลยแล้วก็ผักต้ม แล้วก็ผักดิบจ้ะ แล้วก็ กับข้าว ทอดต่างๆ แล้วก็มี
จัด สองชุดนี่พี่นาง
ใช่ต้องจัดไป2 ชุดเพราะมาชุดนี้คนเยอะ แล้วก็ต้มจืดจ้ะ
ป๊าด อย่าบอกนะว่ามีผักต้มด้วยนี่ด้วยเนี่ยพี่นาง
อันนี้พี่จะผัดนะเนี่ย
อ
ใช่ผัดใส่น้ำมันหอยกินกับพริกดิบ
๋อผัด
นี่พี่นางกำลังจะทอดแมงจักกะหรี่
แมงอะไรนะ
จิ้งหรีด
แมงจิ้งหรีดนี่
ใช่พ่อแกซื้อมามั้งเนี่ยเห็นน้องเจว่านี่ ซื้อมาสดๆยังดิ่นอยู่เลย ทอดให้น้องจักหน่อย ชุดนี้เข้ามาทั้งทีมงานเลยจ้ะมาหลายคน 7-8 คน ใส่เขาดักขายเนี่ยพ่อโฮนจะไปซื้อมาจ้ะเนี่ย ซื้อมา ให้พี่นางทอดให้ลูกสาว ทอดให้น้องตั๊กแตน เริ่มตื่นเริ่มลุกกันแล้วเดี๋ยวให้น้องมาคบกันได้ช่วยกันหาเข่ากับเข่าลงไปให้น้องจ้า สวัสดีทุกคนด้วยจ้า อาหารเช้าวันนี้ที่โคราชจ้า ทอดเมไปพร้อม นี่จ้ะพริกดิบ ดิบแจ่วปลาทูจ้ะ พี่นางกินละเลงเลยละเลงรอน้องเลย เป็นเมนูประจำ ครอบครัวเลยจ้ะ
ทำอะไรกินจ้าหิวข้าวนะ <laughs>
ตำน้ำพริกแล้วก็ต้มจืดแล้วก็ทอดปลาทูทอดน่องไก่ทอด แล้วก็ทอดแหนมหมู ขาดไม่ได้จ้านี่จ้านี่จ้า ปลาร้าน่อง ตรงนี้ติดไว้ทุกครัวเรือนเลย อะไรเนาะ จ้า ของน้องอร่อยจริงเลยจ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมพี่นางเด้อ ส้มโอ ส้มโอ มาอ่านคอมเมนต์ให้แม่หน่อย แม่มองไม่เห็น เช้าๆอย่างงี้ได้อะไรกินกันเนาะอาหารเช้า ต้องใส่น้ำต้มซุปดา
ไปทางไหนอะ
มาอ่านคอมเมนต์ให้แม่ดูหน่อย
ไปทางไหน
อะไรนะลูก
ไปทางไหน
ทาง YouTube หรือเปล่า น่าจะ YouTube นะลูก <laughs> เผ็ดแซ่บ นี่จ้านี่จ้ะ เต็มถ้วยเลย เต็มกระบะเลย เผ็ดได้ใจ แซ่บแซ่บ ใช่ไหมหนู
เพื่อน
เห็นไหมลูก
เพื่อน
เสร็จแล้วกับข้าว รอแต่น้องลงมาเตรียมให้พร้อม เขาเยอะแยะเลย หนูพักแมงวันดาเด้อลูกเด้อ ชิมหน่อยดีพอดียัง นี่จ้ะจักะหรี่จักะหรี่ทอด เสร็จแล้ว
แล้วโอ้โห ของโปรดพี่แตนเลยใช่ไหมแม่
ใช่เนาะ
ไม่ชอบกินนี้มันคือแมงอะไรอะแม่
แมงจิ้งหรีด โคราชเรียกจักกะหรีด
จักกะหรี่จักกะไอจักกะวาย
ใช่จักกะหรีด เนี่ย
ทอดมดเลยนี่แม่
ทอดหมดไหม
ไม่ต้องหรอก
เอาจักหน่อยเถอะคนเยอะ มีกล่องห่อให้อยู่นะ กล่อง ไม่ได้แม่ยวนจะไม่ แม่ยวนก็จะทอด
แม่ยวนก็ชอบนี่
ใช่ โอ้เขาไปซื้อมาสดๆเลยใครดักขายเนาะ พ่อจะไม่รอกินเขานี่
พ่อแกไปเลยอ่ะ อ๋อ คือน่ากินแทนเนาะแม่เนาะ
อร่อยอร่อย เอามาสดๆไงทอดอร่อยกันเนาะสิ ใส่รสดี เดี๋ยวคลุกกับรสดี เดี๋ยวที่ทำแมงเขย่าให้ดู
ว้าวแม่เขย่าใส่อะไรปกติเอ็มใส่เส้นบาร์บีอะไรนะบาร์บีคิวเหรอ
ใส่รสดีจ้า โอ้แน่นอนเขามาส่งรถแล้วนะคะ
จ้า
แน่นอน
แน่นอน
เยี่ยมไปปุ๊กเดี๋ยวพี่ไปปุ๊กเดี๋ยวหวาน ทันแม่โอ้มือเขาเจ็บด้วยไงมือเขาเป็นแผล
อืม
เสร็จแล้ว เดี๋ยวที่ผัด ดอกแคดอกแคก็มีต้นอยู่ติดกับชายคาบ้านเลยดอกแค
คือเด็ดได้เลยเนาะ
ใช่
นี่ไอ้พวกไปกินกรุงเทพนี่พี่นาง
ได้พี่มีกระป๋องด้วยนะ
ป๊าด
ไปห่อกินระหว่างทางเลยหนู
แมงนะคะนี่
โลนึงได้ตั้งเยอะเนาะเกือบเต็มถุง
ใช่
บางคนเขาก็จะเลี้ยงนะเลี้ยงขาย
เลี้ยงขายกัน
ใช่ แมงจักรีดแมงซอน
มันคือจะกรอบแค่เนาะแม่เนาะ
กรอบเดี๋ยวต้องกรอบน้องชอบกินแห้งๆเด้อเหมือนแม่ยวน กินคือกันเลยการกินชอบแห้งๆ
อืม
ไม่ได้ไปน้องมา ต้องทำกับข้าว จ้าเมื่อวานก็มาเรียลายแล้วแก โอเคเสร็จแล้วจ้านี่ พี่นางสิพัดดอกแคใส่น้ำมันหอยไปให้น้องกินกับน้ำพริก จ้า โอเค เนี่ยเอากระทะออกไปไว้ข้างนอก รถแรงไงเค แม่ยืนเบรกเลยเนาะ
มาแล้วก็เอาเลยจ้า เอาตังค์มาเติมน้ำมันเนี่ย
ได้เท่าไรพี่เก๋เมื่อวาน
จ้ะ
ทำงานได้เท่าไหร่
แม่ไปหาหมูไม่ได้ส้มโอเอ้ยนี่ ต้มจืดเต้าหู้ไข่ไก่จ้ะ ใส่เห็ดใส่ผักกาดขาวดา นี่จ้ะหน้าตา ร้อนๆเลย โคราชร้อนมาก ร้อนตั้งหลายวันแล้วจ้ะอากาศเปลี่ยน ใส่กระเทียมนิดนึง โอเคจ้ะสดๆเลยจากต้นพิธีฐานเก็บให้พี่นางเมื่อเช้านี้ ผักบ้านเรา ปลอดสารพิษจ้า ใส่ซอสฝาขาว ซีอิ๊วขาวกับ ซอสหอยจ้ะแค่นี้เลยจ้ะ เพราะว่าน้ำพริกเราใส่ผงนัวไปแล้ว เสร็จแล้วจ้า แป๊บเดียว นี่จ้ะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะ นี่จ้าหน้าตา พี่นางก็จะ เตรียม เขย่าแมงใส่รสดีได้จ้ะ ใส่เลย เอ้าไม่ใช่ฝามัน ฝาอยู่ไหนเนาะ ใช่ฝามันก็ไม่เป็นไร
ป๊าดโรยพริกไทยดานี่
ใส่ไหมล่ะ
ไม่มันเป็นสูตรของแม่ใช่ไหม
โบอันนี้พี่นางใส่รสดีนะนี่ ใส่รสดีอย่างเดียว มาคนเข้า
อ๋อให้มันเจ้มจนใช่ไหมให้มันเจ้มจน
ใช่ใช่ พี่ทิดหาญมาละจะย้ายรถแมคโครให้เขา ชิมที่หนู
ชิมอะไรแม่ไม่หนูไม่ได้กิน
กินเลยลูก
หนูไม่ได้กิน
หาหมูไม่ได้นะคะ
หนูไม่ได้กินอันนั้นแม่
อืม
นั่นน่ะนั่นน่ะเสียงแม่ยวนเออ
ลุงหันไปแหละ
ไปถึงแบบเฮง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 ใช่ไหมแม่
ใช่ ไปวิ่งกับใครปูเทานี่น่าจะ
ใช่ภูเทา
ปูเทา เป็นไง หาหมูไม่ได้เดี๋ยวหนูวันนี้วันพระ โอเคได้แล้วนี่เสร็จแล้วจ้านี่นะนี่นะ
อืม
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว น้ำปลาพริกโคน
ป๊าด
นี่ ดูกับเขาเยอะแยะมากมาย
เต็มโต๊ะเลยเนาะแม่เนาะ
ใช่ เป็นไงชิมหวานชิมแล้วเป็นไงเอ็ง
โอเคแม่
พริกทำให้สะใจเลยเนี่ย นานๆมาบ้านที จ้า ปีใหม่ไทยปีนี้เนาะพี่นางก็ให้ครอบครัวทุกๆคนน่ะมีแต่ความสุขเด้อจ้ะร่างกายสุขภาพแข็งแรง ปีหนึ่งปีหนึ่งก็ไวไว ก็พี่นางก็ฝากช่อง ของพี่ทิดหาญดาด้วยจ้ะอาจิตเงียบหายไปนาน <laughs> อยู่ดีๆก็โผล่ขึ้นมาเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้ะ